สวัสดีครับ มาชมรถยนต์มือสองกับวุฒินะครับผมมื้อนี้พามาชมรถ Camry นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใส่มากเลยนะครับผมในส่วนของตัวรถยนต์ Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ราคานะครับพี่น้องอยู่ที่ นี่ครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับผมเป็นสีดำนะครับพี่น้อง ระบบต่างๆความหรูหราบ่ต้องห่วงนะครับ ด้วยที่มันเป็น Camry นะครับ ซื้อ เอ่อขายได้อยู่แล้วครับซื้อซื้อง่ายขายคล่องนะครับในส่วนของตัวรุ่นนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งรอบคันนะครับ สีดำ สวยๆนะครับพี่น้อง โอเคข้างนอกก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในนะครับ มาดูภายในรถนะครับผม สภาพโอ้ยางสวยพี่น้อง ประตูตัดด้วยลายไม้นะครับดีไซน์ของ Toyota Camry นะครับผม เป็นรถหรู เพียงแต่ว่ามันตกรุ่นซื่อๆนะครับพี่น้องก็รถคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมมันโฉมปัจจุบันกับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม เบาะปรับไฟฟ้านะครับผม เดี๋ยวพาชมเด็กใหม่ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะครับผม ก็ถือว่าวิ่งอยู่ในเกณฑ์ปกติในส่วนของรถ กับปีแม็กเส้นกันนะครับผมสมดุลกันนะครับ หัวเกียร์นะครับ บ่ท่านมีห้อยถลอกนะครับผมสภาพต่างๆโดยรวมนะครับภายในค่อนข้างที่จะโอเคแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับพี่น้อง เบาะบ่มีช้ำนะครับ เบาะดูสวยอยู่เลยนะครับผมในส่วนของเบาะหลังก็แน่นอนครับพี่น้อง ดูแลดีนะครับในส่วนของลูกค้าเดิมนะครับผม ไฟเปิดติดทุกดวงนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่อง เป็นเครื่องเดิมนะครับ นี่ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมอันนี้จะเป็นโช้คค้ำยันนะครับในส่วนของฝากระโปรงเปิดปิดง่ายนะครับสำหรับผู้หญิง หัวน็อตว่าท่านมีห้อยขยับนะครับผม คานเดิมโรงงานสวยๆนะครับผม สังเกตเบิ่ง คานเดิมโรงงานพี่น้องสวยๆเลย โอเคครับผม นี่ฝากระโปรงเดิม สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับมอก โอเค ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับลูกค้าคนใดสนใจติดต่อผมได้เลยครับ วุฒินะครับผมศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า สามนะครับผม เอ่อติดต่อผมเข้ามาได้เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะผมสำหรับมื้อนี้ ไปแล้วครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปชมรถอย่าง กดติดตามครับ